สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนี่นะฮะเจอกับบ่าวเคนเช่นเคยวันนี้บ่าวเคนมีเรื่อง ด่วนๆใหญ่ๆมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับกลโกงมิจฉาชีพนะเพื่อนๆนะเพื่อนน่าจะเคยได้ยินคำว่ามิจฉาชีพนะครับ อ่ะ มิจฉาชีพยังไงเดี๋ยวบ่าวเคนจะเล่าให้ฟังนะครับบ่าวเคนไปเจอมานะครับเมื่อวานนี้นะ สูญตังไป900กว่าบาทเพื่อนๆก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ถ้าบ่าวเคนมีมากกว่านี้คงจะหมดเยอะแหละนะครับถึง900กว่าบาทก็ถือว่า เยอะเหมือนกัน อ่ะ เริ่มแรกคือบ่าวเคนได้เปิดแอปแอปหนึ่งนะครับเพื่อไปรับคนตอนเช้าประมาณตี 5บ่าวเคนจะตื่นตี 5นะหลังๆเนี่ย ตี 5ไปขับนะครับ ตี 5อาบน้ำแต่งตัวเอาจะออกไปประมาณ6 โมงไปถึงที่แถวเมกะเพื่อนๆ แถวเมกะบางนานะ แถวเมกะบางนาประมาณ6 โมงกว่าแล้ว มีออเดอร์หนึ่งมันเด้งขึ้นมา ค่าส่ง20กว่าบาทนี่แหละ พอบ่าวเคนกำลังจะขับรถไปเนี่ย ไอ้ลูกค้าคนเนี้ยเขาก็โทรมาบอกว่าน้องครับ พอดีพี่ ไม่ได้สั่งให้น้องมาส่งพี่นะแต่พี่อยากฝากให้น้องซื้อของให้เขาพูดอย่างนี้ซื้อเซเว่นก็ได้ อยากกินน้ำอะไรนะออคาเฟ่เขาบอกเริ่มต้นเขาบอกอยากกินน้ำออคาเฟ่นะครับเพื่อนๆออคาเฟ่ ผมก็เลยถามว่าอ้าว และโรงพักไอ้ตรงนั้นอะโรงพักอะไรนะ ภูธรบางแก้วอ่ะมันอยู่ข้างๆเซเว่นไม่ใช่เหรอ หลังเมกะมันไม่มีออคาเฟ่เหรอมาถามเนี่ยเขาก็บอกว่าอ๋อไม่มีออคาเฟ่น้องแต่ผมก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะผมก็ด้วยความแบบ เราไม่ได้คิดอะไรอ่ะเราก็เลยได้ผมเดี๋ยวผมแวะเมกะให้มีเซเว่นหนึ่ง ก็เลยเข้าไปเขาถามว่าออคาเฟ่มีพี่เอาน้ำอะไร เขาสั่งน้ำอเมริกาโน่ปั่น2แก้วหวานน้อยอย่างแรกนะเพื่อนสั่งนะเพื่อนสังเกตนะ ปั่นหวานน้อย2แก้วอ่ะพอปั่นเสร็จปุ๊บ อ่ะลืมให้ดูนี่ ดูนี่ก่อน แล้วก็ก่อนอ่ะเขาโทรมาบอกใช่ไหมเดี๋ยวเท้าความกลับไปหน่อยนึงหลังที่เขาโทรมาบอกว่าจะฝากซื้อของอ่ะเขาก็บอกเดี๋ยวรบกวนน้อง add ไลน์พี่หน่อยได้ไหม add ไลน์เพื่อแบบจะคุยกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ได้ครับ add ไลน์ นี่คือรูปในไลน์เขานะเพื่อนๆเห็นไหม กล้องมันไม่นั่นนะนี่เห็นไหม เป็นรูปตำรวจนะเพื่อน เดี๋ยวบ่าวเคนจะเอาขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับผมไม่รู้นะว่าคุณตำรวจคนเนี้ยเขาเป็นมีตัวตนจริงไหมนะครับ ถ้ามีจริงนะครับฝากบอกเขาด้วยฝากแชร์ให้ถึงเขาด้วยนะเพื่อนๆว่าตอนนี้เขาโดนมิจฉาชีพเอามาหลอก เอาเงินคนนะครับเพื่อนๆนะ นี่ก็คือชื่อไลน์เขานะเพื่อนไม่รู้เห็นไหมแต่ผมจะเอาขึ้นให้ ไม่น่าเห็นนะกล้องผมมันไม่โฟกัสนะ นี่ชื่อไลน์เขามันไม่เห็นโฟกัสนะเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูข้างบนนี่แหละระหว่างพูดไปนี่นะครับ อ่ะ คราวนี้เพื่อนๆ แล้วย้อนกลับมาตรงที่ว่าฝากซื้อน้ำนะครับพอเรา add ไลน์เสร็จเราก็มาสั่ง ผมก็จะโทรไลน์ไปแต่สังเกตอย่างหนึ่งเวลาเขาโทรมาหาผมมันจะโทรมาไม่ได้นะไลน์เขาอ่ะเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะเวลาเขาโทรกลับมาเนี่ยมันโทรไม่ได้ เหมือนว่ามันโทรมาแล้วมันตัดสายอัตโนมัติมันไม่ให้โทรออก แต่เหมือนบอกเหมือนพยายามให้เราโทรกลับ โทรในไลน์นะเราก็โทรกลับอ่ะตอนเนี้ยผมถึงเซเว่นแล้ว พี่มันมีออคาเฟ่พี่จะเอาน้ำอะไรครับ เขาบอกว่าเอาอเมริกาโน่ปั่น2แก้วหวานน้อยอ่ะเราก็สั่งไปปั่น2แก้ว พอปั่นเสร็จนะเพื่อนๆหลังจากนั้นเริ่มนะครับ เริ่มสั่งเอาเป็นแล้วก็ให้เราถ่ายรูปกาแฟไปให้ดูเดี๋ยว รูปกาแฟนะเดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้ดูแต่ว่าผมจะอธิบายไปด้วย รูปกาแฟนะเพื่อนเพื่อนเห็นนะอยู่ข้างบนนี่แหละ แต่มันอยู่ในมือผมนี่แหละแต่ว่าผมจะเอาขึ้นข้างบนนะแต่ผมตัดต่อผมจะเอาขึ้นข้างบน คราวนี้ กาแฟนะครับเพื่อนๆ กาแฟนี่จะมีหลายราคานะ โทรศัพท์ผมก็ซูมไม่ได้ ทำไมเป็นอย่างนี้หนอ ปกติมันต้องซูมได้หรอ กาแฟเขาจะสั่งกาแฟนะเพื่อนๆโทรศัพท์ผมมันเบลอร์นะแต่เขาจะสั่งของที่มันแพงนะพี่ทั้งเพื่อนสังเกตดูนะ ราคาของที่มันแพงนะเพื่อนอยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยว ตอนที่ผมตัดต่อเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นราคาผมจะ mark ไว้ให้นะตอนนี้โทรศัพท์ผมเครื่องอีกเครื่องเนี่ย มันไม่ค่อยดีมันซูมไม่ได้นะครับ เขาจะสั่งกาแฟเนี่ยเป็นเบอร์ดี้นะครับ แบบราคาแพง อย่างละทั้งหมดจะสั่ง สามยี่ห้อกาแฟ อย่างละ2กระป๋องนะครับเพื่อนๆแต่ราคาแพงทุกอันนะครับ อ้าวอย่างละ2กระป๋องแล้วอะไรต่อครับเนี่ยเพื่อนๆพอกาแฟเสร็จปุ๊บ ก็มาไอ้นี่ถุงดำเพื่อนๆถุงดำสังเกตนะถุงดำมันจะราคาแพงนะเพื่อน30-40ขึ้นนะ พอถุงดำสั่ง3มันจะมี3ไซส์ผมจำไซส์ไม่ได้นะเพื่อนมี3ไซส์ เขาจะสั่งไซส์ใหญ่3ถุง3แพ็คไซส์เล็กอีกไซส์กลางอีก3แพ็ค พอสั่งเสร็จปุ๊บ แล้วคราวนี้ ต่อมาพอเราจะคิดตังค์เขาบอกอย่าเพิ่งคิดนะน้องเดี๋ยวพี่จะเอาอะไรเพิ่มอีกหน่อย น้องรู้จักแบรนด์ซุปไก่สกัดไหมเขาบอกผมบอกผมรู้จักครับ พอรู้จักปุ๊บเนี่ยเขาบอกให้ไอ้หน้าแบรนด์ แล้วก็มีเราก็ถามว่ามีแบรนด์ขวดใหญ่ไหมเห็นไหม มันจะเอาราคาแพงที่สุดนะเพื่อน แต่ผมเมื่อวานเวลาที่โดนมันยังไม่ได้คิดอะไรเพราะผมไม่เคยผมก็เจอลูกค้าอย่างนี้บ่อยนะเพื่อนแต่ว่าผมไม่ได้คิดอะไร ทุกครั้งก็คือเขาจ่ายมาให้ตลอดให้ออกตังค์ไว้ก่อนแต่ว่าครั้งเนี้ย โดนจริงๆแบรนด์ซุปไก่สกัด มีขวดใหญ่ไม่มีผมบอกเขาบอกเอา3 ขวดเพราะว่าตอนเนี้ยเขานั่งอยู่กับเพื่อน2-3 คนในโรงพักนี่แหละเขาเป็นบอกเขาเป็นสืบสวน นั่งอยู่โรงพัก3 คนนะเพื่อน พอคราวเนี้ย พอเราได้เข้ามาใช่ไหมเพื่อนๆ พอเราจะคิดตังค์เขาบอกว่า มีหลอดไฟไหมมีหลอดไฟไหมบังเอิญเซเว่นในอเมริกาเขาไม่มีหลอดไฟขาย ผมก็ไม่ได้เอะใจนะแต่ผมเพิ่งมานึก ตอนทุกคนนี่แหละอ๋อ มันจะเอาของแพงนี่เองอะไรที่มันเป็นแพงมันจะเอาของแพง อันดับสุดท้ายเพื่อนๆ จะเอาไอ้นี่ ปลั๊กไฟนี่300 กว่า จะเอา แล้วคราวเนี้ย ผมก็บอกว่าดังในวันนี้ผมไม่พอ เขาบอกว่าผมก็เลยถามว่าพี่โอนให้ผมก่อนได้ไหมเขาบอกว่าอ๋อ ไม่มีพี่มีแอปธนาคารเลยแต่ผมก็ไม่ได้เอะใจนะแต่เป็นคนอื่นเขาน่าจะเอะใจแหละแต่ว่าเวลานั้นเรา เหมือนเราเจออย่างนี้บ่อยเพื่อนๆผมขับ delivery อย่างเงี้ยผมเจอบ่อย บ่อยจนแบบแต่ว่าเขาก็ให้ตลอดนะ เขาก็จ่ายตลอดแต่ว่าบางคนเขาไม่มีจริงๆเขาเข้าใจเขาเป็นเงินสด แต่คนเนี้ย แต่ต่อไปนี้เพื่อนๆระวังไว้เลยนะถ้าเป็นอย่างนี้คือไม่รับเลยนะเพื่อนๆฝากถึงสาย delivery ทุกท่านนะครับหรือว่าใครที่กำลังโดนอย่างเงี้ย แล้วมีคนโทรเข้ามาอย่างเงี้ยครับมันไม่ทุกวันแล้วก็ ไปต่อดีกว่าหลังจากนั้น เนี่ยเพื่อนเขาให้เราเติม wallet นะ พอเติม wallet ปุ๊บเนี่ย เติม wallet ปุ๊บ เขาจะให้เรา ส่งนะผมจะถ่ายเห็นไหมกล้องผมไม่ชัดเดี๋ยวผมจะขึ้นข้างบนเนี่ย เขาจะให้ เราส่งสลิปเนี่ยสลิปการโอนเงินในธนาคารเราเนี่ยไอ้การเติมในธนาคารเราเข้า wallet เนี่ยส่งไปเขา เขาบอกว่า เขาจะไปเบิกใบกำกับภาษีที่โรงพัก เพื่อเอาเงินมาคืนเรา แต่ผมก็ ด้วยความที่ผมไม่ค่อยรู้ไอ้ wallet เท่าไหร่นะ อีกอย่างผมก็คิดว่าเขาเป็นตำรวจแหละเขาอยู่โรงพักจริงๆไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรจริงๆเมื่อวานเนี่ย เขาบอกว่าให้เราเติมเงินเข้า wallet ใช่ไหมแล้วก็ส่งใบสลิปการโอน wallet ไปให้เขา พอเราส่งไปเข้าปุ๊บรอบแรกเติมไป450 450ปุ๊บ ไม่ใช่รอบแรกเติมไป350แล้วก็เติมแบบ ไอ้นี่แบบ ของเซเว่น100 รวมกันเป็น450แล้วเขาให้ส่งใบเสร็จไปให้เขาหมดเลย แล้วก็นี้ เขาก็จะส่งลิงก์มาให้เราลิงก์หนึ่งเพื่อนๆนี่แหละสำคัญไอ้ลิงก์นี่แหละ สำคัญเลยนะเพื่อนๆลิงก์พอเรากดเขาบอกว่าไอ้ลิงก์เนี่ย เป็นลิงก์เพื่อ เอาไปขึ้นใบกำกับภาษีอะไรเนี่ยใบขอเงินย้อนหลังนั่นแหละผมก็ลืมชื่อมันชื่ออะไรไม่รู้ เหมือนใบกำกับภาษีใบขอใบกำกับภาษีของโรงพักเพื่อเบิกตังค์มาคืนเราอะไรอย่างนี้ อ่ะผมก็เข้าใจว่าเขาเป็นอย่างนั้นเพราะว่าราชการมันน่าจะมีอะไรซับซ้อนอะไรเงี้ยผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ ผมก็ส่งไปส่งไปส่งไป <coughs> พอเติมรอบแรกรอบสองไปเรียบร้อยนะเพื่อน <coughs> เขาจะให้เราเข้าไอ้นี่เพื่อนๆ เข้าwallet นี่สำคัญเข้า wallet เพื่อนๆฟังดีๆนะ เข้า wallet แล้วก็เข้าไปคำว่าโอนนะเพื่อนๆ โอน แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดมันจะมีคำว่าส่งอะไรสักอย่างนี่เนี่ย ส่งของ True Money Wallet อะไรสักอย่างนี่แหละพอเข้าไปปุ๊บ มันจะมีกรอก ใส่ลิงก์ใส่จำนวนเงิน แล้วก็กดคำว่า1วันมันจะมี1วันมี2วัน3วันกี่วันนี่ผมจำไม่ได้แล้วกดคำว่า1วันแล้วกดส่งไป แล้วก็จะให้เราคัดลอกลิงก์ ไปให้เขา นั่นเพื่อน นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้พอคัดลอกลิงก์ไปแล้ว มันไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นหน้าจอให้แล้วกันมันก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อน พักเดียว พอถึงไอเนี่ยไอตรงปลั๊กไฟเพื่อน ผมบอกว่าตังค์ผมไม่พอแล้วผมมีแค่900กว่าบาทเนี่ยผมเติมเขาไปหมดแล้ว เขาบอกว่า งั้นเดี๋ยวน้องมาโรงพักมาหาพี่ พี่อยู่ห้องสืบสวนนี่ผมอยากให้ลงให้ดูนะห้องสืบสวนชั้นล่าง ผมก็ขับรถไปที่โรงพักเพื่อนๆไปหา ผมก็ไปหาเขานะ นี่ เดี๋ <laughs> ยวผมจะให้ดูว่าชื่อเขาโทรศัพท์ผมเป็นอะไรมันมองไม่เห็นผมจะอ่านให้ฟังแล้วกัน ชื่อร้อยตำรวจเอกรุ่งอรุณพันพิทักษ์ สถานีตำรวจบางแก้วสืบสวน นั่นเพื่อนผมไม่รู้ว่าเขามีตัวตนจริงไหมเนี่ยผมไม่ได้แอบอ้างเขานะแต่ถ้าคุณมีตัวตนจริงๆนะ บอกไว้เลยตอนนี้คุณโดนมิจฉาชีพนะครับเอาชื่อคุณมาหากินนะเพื่อนๆนะ ฝากบอกเขาด้วยนะครับชื่อ ร้อยตำรวจเอกรุ่งอรุณพันพิทักษ์นะครับถ้าใครเจอนะ เพื่อนๆนะเนี่ยไอ้คนชื่อเนี่ย มันทำธุรกรรมทำอะไรเนี่ยไม่ใช่นะเพื่อน แล้วผมก็ไปหาทั้งโรงพักเขาบอกว่าชื่อนี้ไม่มีในโรงพักนี้ไม่มีคนชื่อนี้ อ้าว ซวยแล้วสิเพื่อนทำไงอ่ะ ไปเดินหาตั้งนานไปข้องสืบสวนไปผมไปทั่วเลยนะ ตำรวจเขาก็วอทั้งตำรวจเขาก็วอถามกันทั้งโรงพักอะวอถามว่ามีใครสั่งเซเว่นไหม ปรากฏว่าไม่มีเพื่อนโดนแล้วโทรหาไลน์ก็ไม่รับเลยมันไม่รับเลยเขาเนี่ย แล้วมันก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ออกไปจากรูปตำรวจมันก็ไม่เอาขึ้นแล้ว เพื่อน ผมก็โอ้โหอะไรวะเนี่ยโชคดีนะครับมีพี่ตำรวจสองท่านผมจำชื่อท่านไม่ได้นะเขาช่วยซื้อน้ำนะครับสองแก้วนะครับเพื่อนๆที่ว่าอเมริกาโน่ปั่น หวานน้อยแหละแต่ของทุกอย่างมันคืนได้ นะครับแต่ว่าตังมันดูดไปแล้วเพื่อนๆ ที่เราส่งอันนี้ไปเนี่ยส่งนี่แหละ เหมือนมันส่งของขวัญอะไรผมก็ไม่เคยไปรู้นะไม่เคยทำนี่เพื่อนๆดูเลยนะ ย้ำอีกทีนะครับ เข้า wallet เข้าคำว่าโอน เลื่อนลงข้างล่างก็จะมีคำว่าส่งของ wallet อะไรสักอย่างนะพี่เพื่อนๆอยากได้เข้าไปโทษทีครับ จะได้เข้าไปนะครับ มันเป็นกลโกงนะเพื่อนถ้ามีใครอยากให้ทำนะอย่าเด็ดขาดเลยนะเพื่อนๆนะแต่เขามีลิงก์มาให้เรากรอกอะไรเนี่ยโอ้ผมนี่ระวัง ผมระวังข้อความระวังเบอร์โทรนะผมไม่นึกว่ามันจะมาฝั่งนี้มาทางนี้ ผมก็ไม่ได้เอะใจผมก็เพราะว่าผมทำบ่อย ผมเจอบ่อยลูกค้าอย่างนี้ แล้วก็วนกลับมาหาพี่ตำรวจ2คนไปช่วยซื้อน้ำขอบคุณพี่ตำรวจ2คนนะครับสน.บางแก้วนะครับบางแก้วภูธรบางแก้วห้องสืบสวนนี่แหละ เขาช่วยซื้อน้ำ2แก้วว่า100 ของทุกอย่างบ่าวเคนก็ได้คืนมาสรุปตัง950ได้คืนมา100เดียว850ก็เสียไปนะครับเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าผมพูดแล้วลมๆแรงๆนี่คือใบแจ้งความนะเพื่อนเพื่อนเห็นไหม กล้องหน้ามันจะกลับกันหน่อยเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ เพื่อนๆดูวันที่27 ตุลา 2567 เวลา 8:29 น.ผมหาของเนี่ยเจอคนตั้ง6 โมงเพื่อนวนหากันเนี่ย ก็ยัน8 โมงยังมาแจ้งความไม่เนี่ยเพื่อน เป็นหลักฐานไว้นะครับ ย้ำนะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้คนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าตัวมันอยู่แถวอเมริกาหรือเปล่านะครับแต่ว่า มันเรียกอ่ะผมดูหมดมันอยู่ใกล้โรงพักจริงๆโรงพัก ตำรวจภูธรบางแก้วในใกล้เมกะบางนานี่นะเพื่อนๆให้ระวังระวังนะเพื่อนๆชาวไรเดอร์นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะไปแอปไหนบ้างนะครับแต่ตอนนี้แอปส่งคนผมโดนมาแล้วนะครับเมื่อวานสดร้อนๆนะเพื่อน ดีผมมีตังค์น้อยเพื่อนถ้ามีตังค์เยอะกว่านี้ก็คงหมดเยอะเพราะว่า สังเกตดูเหมือนผมบอกนะเพื่อนๆนะ มันจะเอานี่มันจะเอาแบบเยอะๆไว้ก่อนนะเพื่อน มันจะเลือกของที่ราคาแพงๆที่สุดเพื่อนๆสังเกตเลยนะถ้ามีคนประมาณนี้นะ เลือกราคาแพงๆราคาแพงๆมา เราบอกว่าเราไม่มีตังค์มันก็จะเอา แม่งชั่วจริงเลยผมไม่รู้จะพูดยังไงกับมันเลย ถามว่าเสียใจไหมเสียใจนะเพื่อนแต่ว่า เสียใจโวยวายไปมันก็ไม่กลับมาเพื่อนเรากลับมาเป็น ไปยิ้มสู้ กับวันข้างหน้าดีกว่าเพื่อนอย่าไปคิดกับมันเสียแล้วเสียไปเพื่อนแล้วชีวิตเราหาได้มากกว่านี้ นะครับของผมนี่ยังไม่ถือว่ามากนะ สำหรับคนอื่นนะแต่สำหรับตัวผมเนี่ยก็มากนะเพื่อนๆแต่สำหรับตัวผมเองนี่มาก950เนี่ย แต่สำหรับคนที่เขามีตังค์มากนี่เขาคิดว่าโอ้ภาษาแค่ละ950นะครับผมก็ไม่เป็นไรก็ถือว่านี่เป็นประสบการณ์นะครับ ผมเนี่ยเอามาแชร์ต่อให้เพื่อนๆนะครับ หวังว่า ถ้า ที่ผมแชร์ไปเนี่ยมันดีมันมีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือกับพี่น้องหรือคนไหนที่เพื่อนๆรักฝากพี่น้องแชร์ไปนะครับ แชร์ไปให้เขาฟังนะครับ เขาจะได้รู้นะผมระหว่างเดี๋ยวบ่าวเคนพูดบ่าวเคนอาจจะเอารูปขึ้นข้างบนนะครับตอนนี้บ่าวเคนอัดกล้องสดอยู่นะเพื่อนๆมันยังตัดต่อไม่ได้เดี๋ยวระหว่างตัดต่อบ่าวเคนก็จะเอารูปขึ้นให้ดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง ที่เขาสั่งมามีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้เดี๋ยวเพื่อนๆเนาะ ฝากเป็นกลไกกลโกงนะเพื่อนๆ เห็นไหมว่า มิจฉาชีพนี่มันมาทุกรูปแบบนะเพื่อน ทั้งโทร ทั้งส่งของหน้าบ้าน ทั้งอะไรอ่ะ ทั้งไปเก็บค่าไฟ อ้าว เก็บค่าไฟ มาทุกรูปแบบเพื่อน ล่าสุดนี่มา TrueMoney Wallet มีลิงก์ให้เรากรอก มาในนะคราบตำรวจเพื่อนๆ และการพูดเขาเนี่ยเขาไม่ได้พูดดีเวอร์นะเพื่อนๆพูดถึงการพูดเขาซะหน่อย บางคนนี่บอกโดนบางคนโดนมาบอกพูดให้ผมฟังว่าโดนแบบ มันพูดโอ้โหมันพูดบาดร้อนมันงี้จริงๆเขาไม่ได้พูดไอ้คนนี้มันพูดปกติเลยนะ พูดเหมือนผมคุยกับคุณเนี่ยในวันผมคุยเนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่ได้ผิดสังเกตว่าโอ้โหมันพูดดีเกินไปเนี่ยมันพูด แต่จุดสังเกตมันคือมันชอบสั่งของแพงๆ <laughs> นั่นแหละผิดสังเกตเลย มันจะเลือกแต่ของแพงๆของราคาเยอะเพื่อที่เราจะให้ตังค์มันเยอะพอมันรู้ว่าผมไม่มีตังค์มันก็เลย ได้ไปแค่นั้นนะครับแต่ถ้ามีตังค์มากกว่านั้นก็คงไม่รอดไม่เหลือนะฮะมันคงจะเอาหลายอย่างเนี่ย อ่ะเพื่อนๆนี่ก็ฝากไว้นะครับ ประมาณนี้ ฝากเพื่อนๆไว้ว่า วิเคราะห์ให้มันนานๆเพื่อนๆทำอะไรนะครับ ผมก็ได้แค่แชร์ประสบการณ์ที่โดนมาสดร้อนๆถ้ามันแผลคงเป็นแผลสดนะเพื่อนๆเนาะ แต่มันที่ผมบอกนะเพื่อนๆอย่าไปอะไรกับมันมากนะเพื่อนๆเสียแล้วก็เสียไปนะครับสุขภาพจิตเราอย่าไปเสียตามมันนะเพื่อนๆ ทำอะไรไม่ได้หรอกเพื่อนๆมันไปแล้วมันก็ไปแล้วมันตามมันไม่ได้หรอก ไม่รู้มันเป็นใครมาจากไหนเราไม่มี ผมก็ไม่ได้แคปอะไรไว้มากมายนะเพื่อนเพราะเราไว้ใจเขาไง เราไม่รู้ว่าเขาเราไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้หรือว่าคลิปนี้ไปถึงนะเห็นกูนะ อันนี้ผมขอพูดกับมันหน่อยนะไอ้มิจฉาชีพมึงเห็นกูนะไอ้หอกหัก มึงดูไว้นะนี่กูเดือดร้อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่950กูเนี่ยมึงรู้ป่ะ กว่ากูจะหาได้เนี่ย มึงนี่โอ้โห ชั่วมากเลยนะกูจะบอกให้มึงจะไปทำกับใครนะ เงินกูมึงได้ไปเนี่ยกูถือว่ากูทำบุญกับมึงแล้วกัน นะมึงคิดว่ามึงอยากได้ตังค์กูมากมึงก็เอาไป กูไม่สนใจหรอก แต่มึงไปทำกับคนอื่นเขาอีกนะ ถ้ามึงได้ยินคลิปไปเห็นกูเนี่ยเห็นหน้ากูแล้วเนี่ย มึงคงจำหน้ากูได้นะ ใน แอปเนี่ยมันก็คงเป็นหน้ากูเนี่ยเสื้อก็เสื้อตัวนี้แหละมึงจำเสื้อตัวนี้ได้ไหมอ่ะมึงดูเสื้อตัวนี้ไว้จำหน้ากูไว้เนี่ย มึงจะหัวเราะมึงจะอะไรก็เรื่องของมึงนะ กูจะบอกให้กูไม่สนุกกับมึงนะอย่าให้กูเจอนะ ถ้ากูจำมึงได้มึงจำกูได้นะอย่าให้กูเจอนะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมสวัสดีครับ